เมื่อเช้า อ้าวเมื่อเช้า จะมากดโรบินฮูดซะหน่อย โอ้โห กดยากชิบหาย อุตส่าห์ เมื่อเช้าอุตส่าห์มา มาส่งของ เจนทีตรงเสนานิคม กะเอ้ยเข้าเมืองวันที่ยี่สิบห้าเงินเดือนออกอะเนาะ หลายๆ ธนาคารส่วนมากเขาจะออกวันนี้ โอ้โห เด้งมาบ๊อบเด้งมาหาย เด้งมาหาย ขนาดนั่งอยู่ข้างอเมซอนในตรงเสนานิคมสิบสองอะ แวบหาย แวบหายอยู่ครึ่งชั่วโมง กูอ่ะงั้นกูไม่ กูไม่วิ่งละ กูวิ่ง Shopeefood ก็ได้วะ ไม่งั้นไม่นั่งเสียเวลาไปนั่งแบบรำคาญแบบ ดันทุลังวิ่งอยู่อย่างเงี้ย กดเมื่อวานอะ เมื่อวานทั้งวันอะ ขนาดเริ่มเก้าโมงนะ ตกเย็น แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด แม่งก็ไม่ต่างกับวิ่ง Shopeefood ถ้าไม่มีงานไหลมาเรื่อยๆใช่ปะ เออ ก็ไม่ต่างกันนะ Shopeefood ก็พันหนึ่ง โรบินก็พันหนึ่ง แต่ว่าบางจังหวะตอนเย็นเนี่ย โรบินงานมันเยอะกว่า Shopee ไง Shopee งานมันน้อยใช่ปะ เออ อันนี้ก็ได้มาสองงานละ ตอนเริ่มประมาณเก้าโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งพอ on ปุ๊บประมาณสักห้านาที ไอ้อเมซอนที่นั่งรอตรงเสนานิคมซอยหนึ่งก็เด้งขึ้นมา เออ แบบอะไรวะ คือแบบ ทำอะไรกันอยู่ รับคนมาเยอะ ซึ่งมันก็อย่างที่บอกอะ รับมาในช่วงเวลาที่กำลังจะเปิดหมาดกับเอ็กเพรส แต่หมาดกับเอ็กเพรสก็ยังไม่ on ก็ยังไม่เปิดระบบ ยังไม่มี รับมา ไอ้พวกที่รับมาเนี่ย เขาอยากวิ่งอยู่แล้ว มันอยากวิ่งอยู่แล้ว บางคนจ้าง จ้าง อาจจะจ้างมาสมัครก็มี มีอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติตั้งแต่สมัยโบราณละ โบราณโบราณข้ามคือ มันมีอยู่แล้วแหละ และไอ้คนที่วิ่งแบบไม่ใส่เสื้อโรบินมันก็มี เราก็เห็นกันอยู่ ไม่ใช่เราไม่เห็น แต่เราไม่ เราไม่ได้สนใจอ่ะ เออ มันก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเนาะ ถ้าลูกค้ารายงานก็จบ หรือคนอื่นเขาถ่ายรูปก็จบ อะไรอย่างเงี้ย เออ แบบ ไม่น่ารับ จริงๆนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ ก็ไม่น่ารับมา เพราะว่าเราก็มองว่า ถ้าไม่ได้อัดโปรโปรโมชั่นแรงเนี่ย ลูกค้าไม่ย้ายมาแน่นอน เพราะลูกค้ามันยังใช้โรใช้ในส่วนของ Grab Mart อยู่ กับ ไลน์ Mart ไลน์ แมน Mart อยู่ เออ เดี๋ยวไปหางานต่ออีกสักแต่จะได้สักอีกสักสองงานไหมเนี่ย <coughs> มากลับมาวิ่ง Shopee ละ ใกล้สิบเอ็ดโมง เงียบ ในงานกาก้าที่เซ็นทรัล ดีนะได้งานกาก้าใกล้ๆ ส่งใกล้ๆน่าจะทันสิบเอ็ดโมงพอดี พอพอช่วงนี้พอกับโรบินฮูด เงียบเหลือเกิน ผมไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วเดี๋ยว เรามาวิ่ง Shopeefood กันดีกว่า คุมโซนเหมือนเดิม นะจ๊ะ Shopeefood ครับสี่สามศูนย์ เช้าเช้าเนี่ยกากาดียิ่งนักเพราะว่าลูกค้าไม่มี ห้างเพิ่งเปิด เร็ว รวดเร็วทันใจอันนี้ผมใช้ Poco เอ็กซ์ สาม จี ที นะครับ ก็ประหยัดแบตนะ เปิดแค่ สี่จี โอเคเดี๋ยวผมรออาหารก่อน สิบเอ็ดโมงเป็นไงล่ะเมื่อกี้จะเปิดเขี่ย เรียบร้อย ขยับมาจอดเซ็นทรัล เปิดออโต้ <laughs> ก็ยังไม่เด้ง เราก็จะขยับแล้วมึงไม่เด้งใช่ไหมกูต้องขยับ ว่าจะขยับไปเมเจอร์ พอขับรถออกไปแค่นั้นแหละ แม่งเด้งโปเตโต้คอนเนอร์มาจ้า วันนี้คงต้องเปิดออโต้ตลอดเวลาแหละ ยาวๆเลยอันนี้ไม่เลือกแล้วเพราะว่าดูแล้วเงียบตอนนี้เงียบทุกแอปเลย ยิ่งโรบินยิ่งเงียบเลย นี่อ่ะไม่ใช่ว่างานเยอะนะเนี่ย <coughs> ก๋วยเตี๋ยวหน้าซอย ร้านนี้งานดี กลางวัน เงียบแม่งทุกแอปเลย ไปเจอแอปไหนก็บ่น <laughs> ยิ่งโรบินนี่กูว่ากดไม่ทันอ่ะเปลี่ยนดีกว่า อย่างน้อยก็ได้แปดวันนี้ได้ถ้าถ้าวันนี้ได้แปดร้อยก็ถือว่า โอเค เพราะว่ากว่าจะมาเริ่ม Shopee ก็ปาไปตั้งกี่โมงแล้ววะเก้าโมงครึ่งก็ไปแล้ว ถ้าเริ่มเร็วกว่านี้ก็มีสิทธิ์ได้ น่าจะได้เยอะกว่านี้แต่ว่ากลางวันมันเงียบ เงียบมากบอกเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้า ทำไมมันเงียบขนาดนี้โอ้เออลืมไปเดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้มีว่าตรุษจีนเนี่ยว่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปรับงานก่อนนะครับ <coughs> กลางวันได้ห้างาน นี่งานที่ห้าเนี่ยล่ะ โคโลเอ็น ไง โรบินก็เคยได้ เห็นป่ะ ของโรบินแม่งวงเล็บข้างหลังว่าอเวนิว แล้วมึงดูดิ ของ Shopee โคโลเอ็น วงเล็บว่าเมเจอร์ แต่หมุดแม่งถูกนะ หมุดแม่งอยู่ตรงนี้ กูไม่เข้าใจคนส่งเรื่อง แล้วดูดิ เมเจอร์ซีนิเพล็ก ชั้นหนึ่ง ตุ้ย วนวนเมื่อกี้มาวนแถวนี้ ลูกค้าส่งใกล้ซะด้วย สบายสบายเรา รอบห้า วันนี้รอดตายไปหนึ่งวัน โรบิน แห้วแดดอันนี้ ตื่นเช้ามาก็ลองดูกัน แอปไหนดีก็วิ่งแอปนั้นแหละครับ เดี๋ยวไปรับงานโคโลเอ็นก่อนนะครับ เงียบมาก เอาซาลาเปาโกอ้วน เออ ก็อยู่ตรงนี้ดีกว่า ป้ายสีชมพู เงียบเหลือเกิน สี่ สี่สิบนาทีแล้วไม่เด้ง Shopee Food ครับ ครับผม เงียบมาก ก็เลยต้องขยับมาจอดอยู่หน้าเซ็นทรัล ก็ จอดตั้งเกือบยี่สิบนาทีกว่าจะเด้ง โอ้ ที่สุด โปรมันก็เยอะเนาะ แต่ทำไมคนสั่งน้อย ลูกค้าอาจจะไม่มีตังค์ สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เอาที่เราไหวอะ วันนี้ พรุ่งนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาวิ่ง Shopee ดีกว่า ไม่ไหวครับ โรบินกดไม่ทัน เดี๋ยวรอ ซาลาเปาโกอ้วนก่อนนะครับ เออ ได้งานอย่างนี้ก็ดี งานเดินในห้าง ลูกค้าอยู่ ยูนิโค ก็เริ่มมาแล้ว หลังจากเงียบหายไปสักพักหนึ่ง แต่ก็ต้องนั่นแหละ เน้นจุดจอดหาที่จอด ในละแวกที่คิดว่าเราคิดว่ามันมีงาน เจอแล้ว ส่งเสร็จก็เดินอยู่อย่างนั้นแหละ น่าจะมีเด้งอยู่แหละ พวก เนี่ยกาก้า นี่ก็ได้กาก้ามาส่งข้างบน ลูกค้าไม่ต้องเดิน ได้โปรโมชั่นอีกต่างหาก โอ้ สบาย ตื่นอะไรไหม ได้งานต่อไปแล้ว นะครับ เมสโซ่ ละสานะครับ ไปส่งพหลโยธินสามสิบ กำลังดู Shopee Food เลย ช่องพี่น็อตพรีเซนต์ เดี๋ยว งานเงียบอยู่นะ แต่ก็ไม่เท่าโรบินฮูด ถ้าโรบินฮูดเหรอ เงียบก็กดไม่ทัน ไม่เป็นไร เรามีหลายแอปเราก็ต้อง เผื่อใจไว้บ้างอะเนาะ กำลังดูพี่น็อตเลย โอ้โห กำลังไป รับดีโอโล่เลย ไปละ จุดจอดประจำก็เนี่ย ข้างๆ หอวังเนี่ย ถนนเนี่ย ไม่รู้จะไปจอดไหน จอดแม่งตรงนี้แหละ ไปแล้ว เดี๋ยวผมไปรับของก่อน เหมือนฝนจะตก
เคสนี้นะครับ ร้านบอกว่าสินค้าหมด ให้เราเข้ามาที่กดคัดลอก แล้วไปที่ปุ่มหูฟังนะครับ ด้านขวาบนเพื่อติดต่อ อาร์ เอส นะครับเดี๋ยวนี้รูป หน้าตา อาร์ เอส เปลี่ยนไปเลือกนะครับ ผมจะเลือกการคืนเงินและยกเลิก นะครับ กดเสร็จปุ๊บ เร็วนะเร็วมาก แล้วก็ใส่คัดลอกข้อความไปเลยแต่ก่อนต้องคัดลอกนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเห็นปะเขากลับมาเลยว่าคุณสมบูรณ์ครับ เราก็พิมพ์ไปว่า ร้านแจ้งว่าสินค้าหมด อ่า ต้องการยกเลิกอันนี้ร้านอ่ะโทรบอกลูกค้าแล้วเหมือนลูกค้า ก็ได้ติดต่อ อาร์ เอส ของลูกค้าเหมือนกัน นะครับ อาร์ เอส เรากำลังกำลังพิมพ์กลับมาเห็นไหม จะมีด้านซ้ายเป็นสามจุด กำลังพิมพ์กลับมานะครับ นี่เรียบร้อย นะครับ ก็ต้อง copy ตัวของ เลขเลข เลขงานมาอยู่ดีแหละ ปึ้งอ่าอันนี้อันนี้ อาร์ เอส ฝั่งเราไม่ได้ยกเลิกนะแต่น่าจะเป็นฝั่งลูกค้าเพราะว่า ลูกค้ารู้แล้วว่าของหมดนะครับแค่นั้นเองนะครับเราก็ ทำการถอยออกมาได้นะครับ กดปุ่ม back นะครับ เห็นไหมว่าเรายังสังเกตเห็นว่าด้านขวาล่าง ยังมี อาร์ เอส อยู่แสดงว่าเราสามารถถอยออกมาได้ด้วยนะครับโดยการยังค้างหน้า สามารถติดต่อ อาร์ เอสได้อยู่โดยการที่ไม่หลุดนะครับโอเค
ดูดิเปอร์เซ็นต์แม่งหาย <coughs> เงียบจริงๆ เมื่อกี้ออเดอร์เมื่อกี้แม่งเมสโซ่แม่งยกเลิก ลูกค้าของหมด ลูกค้ายกเลิกคืองงมากกับการที่แบบลูกค้ายกเลิกแล้วแบบ มา ลดเปอร์เซ็นต์คนขับบ้าเปล่า เปอร์เซ็นต์รับงานสำเร็จเราอะรับงานอะได้ครบถูกปะ แต่มันเป็นความผิดของร้านไงก็ไม่ควรมาลดเปอร์เซ็นต์เราปะ มันคงบอกเดี๋ยวมันคงบอกว่าแบบ ก็มันชื่อว่าเปอร์เซ็นต์รับงานสำเร็จบอกใช่ กูรับแล้วแต่ระบบมึงอ่ะกับลูกร้านค้า มัน มันไม่คือกันไง <laughs> แม่งเหลือเก้าสิบสองเลยอ่ะ โอ้โหเซ็ง นี่ได้ อี เอ็ม อาร์ หลังจากไม่ได้มานาน เมื่อวานนั่งกดโรบินฮูดเหมือนกัน อี เอส เอ็ม อาร์ เด้งมาสี่ห้างานแม่งไม่ได้สักงาน โอ้ วันนี้ก็ไม่ได้กดแล้ว เมื่อกี้ก็ ลองเปิดดูเด้งมางานหนึ่งก็กดไม่ทัน รูดไม่ทันอีก งานหายวาบหายวาบ สวัสดีครับ วันนี้ จบยอดแค่หลุมสองนั่นเอง เพราะว่า มันเงียบอ่ะ พอตก ก็ได้ประมาณเนี้ย เพราะว่าหกโมง ยังมีเวลาแค่หกโมงก็จะกลับแล้ว จริงๆไอ้เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้เคลียร์เลยนะ มันมีงานหนึ่ง เมสโซ่ ของหมด ร้อยสิบบาทได้โบนัส วอลเล็ต สรุปรายได้หกร้อยสิบหกบาท ก็จะเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบประมาณนั้น วันนี้เจ็ดร้อยยี่สิบกว่าจะได้วิ่งก็เก้าโมงครึ่งเข้าไปแล้วอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไทม์ไลน์วิ่ง <laughs> วิ่งโซนเดิมมาแหละ ไม่ได้วิ่งโซนไหนหรอก เพราะว่าแถวนั้นก็งานเยอะที่สุดแล้วในแถวเนี้ยจริงๆอะ เพราะว่าตอนเย็นน่ะ ได้งานไปตรงนี้ แถวนี้ แถวแถว อ่า พงเพชรเลี้ยวขวาไปแจ้งวัฒนะ เสร็จแล้วพอส่งเสร็จใช่ป่ะ ห้าโมงเสร็จก็วิ่งเลี้ยวซ้ายเข้าแจ้งวัฒนะกล่าวเออเดี๋ยวพวกบิ๊กซีโลตัสอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเรียก หรือแบบ อ่ะข้าวผัดปู อ่าแจ้งวัฒนะสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยร้านมันเยอะน่าจะเรียก ไม่มีใครเรียกเลยจ้าชั่วโมงหนึ่ง จนวิ่งเข้าไปซื้อข้าวที่ซอยสายหยุด วนออกมา มาจอดอยู่ตรงวงเวียนบางเขน เด้งเซ็นทรัลรามอินทรามางานหนึ่งสี่สิบเจ็ดบาท เพิ่งส่งเสร็จไปตะกี้ เงียบมากนะครับ โอเค แต่ก็ยังพอได้ยอดอ่ะเจ็ดร้อยอ่ะ พอถูๆไถๆไปได้ในระหว่างสิ้นเดือน โอเค วันนี้เฮียกลับบ้านแล้วนะครับ สวัสดีครับ